นมัสการหลวงพ่อ เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
เออเจริญพรไม่ออกเมียเก่า มาเล่นน้ำหรือมีธุระอิหยังอยู่บ่
ว่าสิมาถามเมิงสิบวชเป็นพระไปตลอดเลยแม่นบ่
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
สิบ่สึกอีกแล้วแม่นบ่
บ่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 สึกดอก
แน่ใจ
บ่ต้องถามอีกเด้อ
ข้าสั้นรถไถกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สิขายถิ่มเด้
ขายรถบ่เสียดายดอก อย่ามาเว้าให้ฟัง
วานคันได้เว้านั่น คันว่าจังสั้นขายถิ่มมันเบิดซะเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอาจังไดคันจะให้สึกหันบ่สึก
เออบ่ยากดอกคันเรื่องนั้นสึกบ่สึกก็แล้วแต่ข่อยคิดว่าหาผู้มาอยู่นำมาดูแลกันก็ดีเด้เนาะ
จังสั้นตัว มื้ออื่นเช้าเอาซาเล้งเข้ามาหาได้เด้อ
เอามาเฮ็ดหยัง
มาแก้ของนี่แหล้ว มื้ออื่นข่อยสิสึก
หลวงพ่อสิสึก
เอาจังสั้นตัวหรือสิไปขับเอาบ่หึ